สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้จะมาแนะนำแอปตัดต่อภาพแนวธรรมชาตินะคะ นั่นก็คือแอป Meitu นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกแอปหนึ่งก็คือตัดฉากหลังนะคะ ก็คือ Background Eraser ตัวนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นทุกคนจะต้องไปดาวน์โหลด 2 แอปนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว เราไป จัดการภาพของเรากันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนไปที่แอป Meitu ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะให้ไปที่คำว่า กรอบรูปภาพนะคะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นเลือกภาพที่เราต้องการจะใช้นะคะ อย่างบางภาพเราต้องการจะเอาแค่รูปคนสมมุติว่าเนี่ยถ่ายภาพนี้ไว้หน้าแคปหน้าจอรูปนี้ไว้แล้วเราอยากได้แค่ตัวเรานะคะ เราก็เลือกเลยนะคะ จากนั้นแถบด้านล่างนะคะ ให้ทุกคนไปหา คำว่า cut out นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตอนนี้โปรแกรมแอปนี้ก็จะกำลังประมวลผลนะคะ เห็นไหมคะคำว่าบุคคลหนึ่งนะคะ เราก็จิ้มดูก็ได้นะคะ ตรงเห็นไหมคะที่เป็นกรอบสีแดงนะคะ ที่ รูปนิ้วชี้นะคะ เราเลือกดูเห็นไหมคะ เรากดดูตัวอย่างภาพก็ได้ ภาพนี้ก็เรียบร้อยสมบูรณ์ เราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ ถ้าเราพอใจแล้วนะคะ เราไม่อยากได้ส่วนอื่นเพิ่ม อยากได้แค่รูปคนนะคะ เราก็กดเครื่องหมายถูกเลยนะคะ จากนั้น ถ้าเพื่อนต้องการมีเส้นรอบๆนะคะ ตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไปที่ลากเส้นนะคะ ต้องการเส้นแบบไหนเขาก็จะมีให้เลือกนะคะ สมมุติต้องการเส้นแบบนี้แล้วกันนะคะ อยากใส่สีอะไร ก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ เอาสีชมพูอ่อนๆละกัน อันนี้ก็จะเป็น ระดับความหนาของเส้นนะคะ สมมุติพอใจแบบนี้เราก็กดเครื่องหมายถูกนะคะ จากนั้นเดี๋ยวจะไปใส่สีพื้นหลังนิดนึง เดี๋ยวเวลาตัดฉากหลังเนี่ย เราก็ ตัดได้ง่ายๆนะคะ ก็ไปที่พื้นหลังเลยนะคะ ไปที่ สีนะคะ เวลาใส่ฉากหลังสีพื้นหลังเนี่ยบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าสีเนี่ยให้แตกต่างจากภาพของเราอย่างผมของเราเป็นสีดำเสื้อของเราเป็นสีขาว เพราะนั้นพื้นเนี่ย พื้นด้านหลังก็ไม่ควรจะเป็นสีดำหรือสีขาวนะคะ อาจจะใช้สีชมพูก็ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นกดเครื่องหมายถูกนะคะ กดบันทึกเลยค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกจากแอป Meitu นะคะ จากนั้นเราจะไปตัดฉากหลังกันต่อนะคะ ให้เราไปที่ แอป Background Eraser นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ กดขึ้นมาเลยนะคะ จากนั้นไปที่ Load a Photo นะคะ อนุญาตไปก่อน จากนั้นไปเลือกภาพที่เราต้องการตัดฉากหลังนะคะ ก็คือภาพนี้นั่นเองนะคะ เลือกขึ้นมาเลย จากนั้นให้กดเครื่องหมายถูกมุมขวาบนนะคะ กดดันเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้ไปเลือกที่ออโต้นะคะ เมื่อเป็นเครื่องหมายแบบนี้ ทุกคนเห็นจุด วงกลมสีแดงทึบด้านล่างไหมคะ ให้ทุกคนเลื่อนเลยค่ะ เห็นเครื่องหมายบวกไหมคะ เราอยากลบตรงไหนให้เอาเครื่องหมายบวกไปวางตรงนั้นนะคะ เห็นไหมคะ ฉากหลังของเราก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กดดันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กดถูกค่ะ จากนั้นกดเซฟค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ภาพของเราที่ไม่มีฉากหลังแล้ว จากนั้นเดี๋ยวมาดูวิธีการนำไปใช้งานกันนะคะ สมมุติว่าเราต้องการนำภาพนี้เนี่ยไปเป็น ปก YouTube ของเราแล้วกันนะคะ เดี๋ยวออกไปนะคะ ไปที่ แอป Kinemaster กันนะคะ เดี๋ยวเราจะไป สร้าง ปก YouTube แล้วกันนะคะ ไปที่สร้างใหม่ค่ะ จากนั้นอัตราส่วนหน้าจอเลือก 16:9 ขนาดโหมดแสดงรูปภาพแบบเต็มจอ ใส่ชื่อโปรเจกต์นิดนึง ปก YouTube ก็ได้นะคะ กดต่อไปนะคะ จากนั้นนะคะเลือก ฉากหลังนะคะสมมติว่าเราต้องการอันนี้ละกันนะคะ เป็น background ด้านหลังนะคะ เราต้องการนำภาพที่เราตัดฉากหลังเมื่อกี้มาใส่ให้ทุกคนไปที่ layer เลยค่ะ ไปที่ media ไปที่นี่ภาพที่เราตัดไว้นะคะ เห็นไหมคะ มาแล้วค่ะทุกคน เราสามารถลดขนาดเพิ่มขนาดได้ เราอยากไว้ตรงไหนก็ แล้วแต่เราเลยนะคะ นะคะง่ายไหมคะทุกคน แค่นี้เองนะคะ เราก็สามารถ นำภาพที่เราตัดฉากหลังเนี่ยมาใส่ไว้ได้นะคะ เดี๋ยว จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในกรณีที่สมมุติว่า แอปเนี่ยมันประมวลผลและแบบ อาจจะมาไม่ครบ ขาขาดไปแขนยังมาไม่ครบอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่แอปนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปที่ Meitu นะคะ ไปที่รูปภาพนะคะ เดี๋ยวไปเลือกอันไหนดี รูปนี้ก็ได้ ดูซิว่าแอปเขาจะประมวลผลยังไง เลื่อนไปที่ด้านล่าง ไปที่คัตเอาท์นะคะ สิ่งแรกที่แอปนี้จะจับก็คือภาพคนนะคะ ภาพคน ดูว่าได้มาครบไหม เราดูซิ จิ้มที่คำว่าบุคคล ก็ครบแหละ แต่ว่า เหมือนรองเท้าเห็นไหมคะ สังเกตดูเห็นไหมคะ เราขยายได้นะคะ เอานิ้วนี่เห็นไหมคะโอ้ย เห็นไหมคะ รองเท้าตรงส่วนนี้ ถ้า ที่เป็นสีแดงๆก็คือส่วนที่เลือกนะคะ เราต้องการ อยากจะให้รองเท้าเนี่ยเต็มนะคะ เราก็ไปที่คำว่าปัดนะคะ ปัดแล้วก็ขนาดเลือกขนาด เราก็จะได้นี่ทำให้เป็นสีแดงก็คือส่วนที่เราเลือกนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ เมื่อกี้รู้สึกว่ามือจะไปโดนตรงนี้ด้านล่างเห็นไหมคะ นอกจากภาพคนก็จะมี ภาพหินดินทรายอยู่ข้างล่าง เราก็ไปเลือกยางลบค่ะ เพื่อที่จะลบได้นะคะ เราก็ลบส่วนที่เราไม่ต้องการออก สมมุติเราอยากได้หินมาด้วย เราก็ไปปัดเพิ่มค่ะ เอาหินมาด้วยก็ได้ แล้วแต่เลยนะคะ เอาหินมาด้วย สมมุตินั่งอยู่บนหิน เราก็ดูตัวอย่างว่า โอเค พอใจหรือยัง สมมุติว่าพอใจเรียบร้อยแล้ว กดถูกเลยนะคะ จากนั้นไปที่ลากเส้นนะคะ เราจะใส่เส้นหรือ ยังไงดี แล้วแต่ชอบนะคะ สมมุติใส่อันนี้แล้วกัน ขอขนาดอันนี้แล้วกันนะคะ จากนั้นกดถูก ไปใส่พื้นหลังนะคะ ที่สีเราก็ดูก่อนนะคะ ว่ามันมีสีอะไรบ้าง ให้เน้นสีที่แตกต่างนะคะ ขอเป็นสีขาวแล้วกัน รู้สึกว่าในนี้จะไม่มีสีขาวใช่ไหม พื้นหลัง ใช่ไหม ใช่ โอเค เราก็กดเครื่องหมายถูกเลยนะคะ กดบันทึกค่ะ บันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราออกจากแอปนี้นะคะ ไปที่ Background Eraser เหมือนเดิมเลยนะคะ ไปโหลด a photo อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปเลือกภาพที่เรา นี่ ภาพนี้ที่เราทำไว้นะคะ กดดันนะคะ เครื่องหมายถูกนะคะ จากนั้นไปที่ Auto ค่ะ ลากตรงจุดแดงๆเล็กๆด้านล่างนะคะ ให้เครื่องหมายบวกไปวางตำแหน่งที่เราต้องการจะตัด เราจะตัดสีขาวแล้วก็ เลื่อน ปุ๊บ เห็นไหมคะ หายไปแล้วค่ะ กดถูกนะคะ กด save ค่ะ เรียบร้อยนะคะ finish นะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปที่ Kinemaster อีกครั้งหนึ่งนะคะ นำภาพเมื่อกี้เข้ามานะคะ ให้ไปที่ Layer ไปที่ Media ค่ะ ไปตรงนี้นะคะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้นั่งอยู่ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะคะ นี่ตรงนี้เลย อันนี้ใหญ่ไปเราก็ลดขนาดได้นะคะ แล้วแต่ อยากจะวางตรงไหนก็วาง จับดวงอาทิตย์นี่ เป็นไงคะทุกคน เราสามารถทำปก YouTube ทำมันก็เป็นแนวแบบเก๋ๆนะคะ ลองดูนะคะทุกคน แอป Meitu แล้วก็ Background Eraser นะคะ ตัดฉากหลังได้เยี่ยมเลยค่ะ เจอแอปนี้เนี่ย แทบไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ แล้วก็ทำง่ายด้วยนะคะ ลองไปดูทำดูนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะจะมาสอนการใช้แอป Kinemaster นะคะ ในการทำปก YouTube ให้น่าสนใจนะคะ ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้กับคลิปของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ